วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของโรคข้อข้อเสื่อมหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าโรคออส e ิโออาร์ไทติสนะครับหรือที่หมอเรียกว่าโรคโอเโรคข้อเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการว่าหนึ่งเกิดจากว่าพอเราเริ่มเข้าสู่วัยสูงอายุข,ขึ้นนะครับกระดูกอ่อนมันก็จะสึกหลอแล้วทําให้กระดูกเนี่ยตกข้อข้อมันมัน,ม,นมันชนกันนะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยมันเกิดการปวดอักเสบอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2เกิดจากในชีวิตประจําวันนะครับอย่างผู้หญิงบางคนเนี่ยใส่ส้นสูงที่สูงหลายๆนิ้วเนี่ย ก็ทําให้เกิดเป็นหาของข้อข้อเสื่อมได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้ร่างกายเนี่ยปล่อยอ้วนมากน้าหนักตัวก็จะสูงคนน้ําหนักตัวสูงเนี่ยก็ทําให้ขาของเราเนี่ยไม่สามารถรับได้ก็ทําให้เนี่ยเอ็กระตุตรงข้อขอเนี่ยเนื่องจากส่วนข้าผลมันน้ําหนักมากผลลงน้ำมันมากเนี่ยก็เลยทําให้ข้อข้อตรงนี้มันมันต้องรับน้ําหนักจากน้าหนักตัวที่เกินที่เกินมากก็เกิดทําให้เกิดการกระเสกของข้อขอได้ด้วยนะครับอีกอันต่อมาซึ่งเกิดกันทั่วทั่วไปก็คือในหมู่นักกีฬา นะครับโดยเฉพาะกีฬาที่ต้องใช้แรงระทะหรือกีฬาที่ต้องใช้การวิ่งหรือการกระโดดที่ค่อนข้างแรงเช่นการตีเทนนิสการตีแบดมินตันนะครับหรือกีฬาวิ่งที่เกิดจากการกระแทกแรงๆอันเนี้ยสิ่งต่างๆนี้ก็ทำมาสู่การที่มันจะเกิดข้อข่อเสื่อมนะครับคนเราพอเกิดข้อคอเสื่อมขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปทำฉายเอ็กซเรย์ดูนะครับหรือเราเราจะเห็นว่าในในวัยในวัยของคนที่ข้อขอปกตินเนี่ยความห่างความห่างของระหว่างข้อของกระดูกข้อเข่าเนี่ยนะครับ มันจะห่างกันแบบปกติคือจะเท่ากันแล้วก็ถ้าเกิดเราดูในแนวในแนวแนวตัดขวางเนี่ยไอตัวกระดูกอ่อนที่อยู่เรยกว่าคาทีเลเข้ามาเนื้อเนื้อกระดูกจะสวยจะสีขาวขาวนวลอยู่นะครับแต่พอมันเริ่มเกิดความเสื่อมหรือเกิดความอักเสบตรงนี้ไอเนื้อกระดูกขาวขาวข้างในเนี่ยสีก็จะขุ่นขึ้นแล้วก็ความห่างของของระหว่างช่องกระดูกเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เริ่มไม่เท่ากันนะครับจากนั้นเป็นตมาถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปหนักหนักขึ้นจนกระทั่งไอพวกการกระเด็มันสึกหลอกันหมดแล้วเนี่ย กระดูกก็จะชนเาหากันนี่คือปัญหาที่บอกว่าคนรอพอ,อยุมากขึ้นเนี่ยดูเหมือนเตี้ยลงเนื่องจากว่าไอ้ตัวไอ้ตรงกระดูกอ่อนตรงนี้มันสึกหมดแล้วมันชนเข้าหากันเมื่อเราชนเข้าหากันสิ่งที่ตามมาก็เกิดทําให้เกิดการปวดอักเสบนะครับพอเราปวดเกิดการปวดอักเสบนีครับร่างกายก็จะหลั่งสารออกมาก็เรียกสารพวกสูงใส่โตไคน์นะครับเช่นอินเตอร์ลูคิน1นะครับแล้วก็เอ่อ T.N.F. แับฟ้านะครับหรือว่าพวกเอนไซ เม็ดปกเม็ดตัวโปรตีนเอส MMP นะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะเกิดอนุมูลสกระจากพวกกลุ่มของเนติกคอคไซด์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดหนักกว่านั้นขึ้นมาอีกก็จะเกิดไบโอแอคทีฟไลปิดพวกไขมันบางตัวมาเช่นพวกคอกซูนะครับไอ้ตรงเนี้ยเราเราก็ต้องกินยาพวกมาต้านกันเสื่อมลงไปนะครับซึ่งยาเหล่านี้ที่เราเห็นแล้วนะครับว่าทุกวันในการรักษาเนี่ยก็เราก็มาใช้พวกกลุ่มยาที่เรียกว่าเอนไซม์พวกกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยนะครับหรือบางทีก็ต้องอาจต้องฉีดในพวกคอร์ติโคสเตียรอยลงไปในจุดสักเ ซึ่งการฉีดก็มีข้อจํากัดว่าฉีดได้ไม่ควรเกินหลายครั้งนะครับและก็บางทีอาจจะต้องใช้วิธีของการที่เรียกว่าทาการยาะบาพบำบัดช่วยหรือบางทีวดกันด้วยการผ่าตัดนี่คือการรักษาหรืออาจจะใช้วิธีของการฝังเข็มหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะฮะนี่คือการรักษาซึ่งในโลกนี้ก็นํามาสู่เนี่ยการมีชีวิตของผู้คนเนี่ยไม่ปกติเพราะชีวิตเขาบางคนเดินไม่ได้นะครับบางคนเดินไม่ได้แล้วบางคนก็ใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมานนะครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ถ้าเราเห็นแล้วเนะครับว่า ถ้าเกิดก็เป็นโรคเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยชีวิตก็น่าสงสารนะครับชีวิตก็น่าสงสารเพราะว่าเขาไม่ได้มีทางเลือกแล้วต้องสมอยู่กับที่แล้วไปไหนมาไหนะก็จะเป็นภาระของผู้อื่นนะครับในใน,ในทางสมุนไพรเราเนี่ยนะครับเราก็มีสมุนไพรอยู่หลายตัวนะครับที่เราสามารถนํามาบําบัดหรือรักษาโรคตัวนี้ลงไปได้อย่างที่เรารู้กันดูว,ว่าตัวขมิ้ินชันนะครับตัวกมิ้ินชัมนมีสารสําคัญคือสารกลุ่มเคอร์คูมมนอยด์สารกลุ่ม um เคอร์คูมินอยด์มีฤทธิ์ต้านการอักเสบหรือแอนต้อินฟลีมที่ดีมาก แต่อย่างที่เรารู้เหมือนกันว่าเนื่องจากเคอร์คูมินอยเนี่ยเป็นสารที่มีการละลายน้ำได้น้อยมากจนแทบจะไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ตัวนี้กินเข้าไปหรือม,มาทาเข้าไปเนี่ยการออกฤทธิ์ต่างๆได้ต่ำจนแทบจะไม่เห็นผลเลยนะครับได้ต่ำจนแทบจะไม่เห็นผลเลยเพราะฉะนั้นในตรงนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะก็คือให้สมุนไพรนี้แทบไม่ได้เกิดผลบริษัทดีท็อกซ์ประเทศไทยจำกัดได้วิจัย นะครับจนสามารถทําให้ค,คูมินอยน์เนี่ยสามารถละลายน้ําได้ถึง,งนหนึ่งโมเท่ามากกว่าสภาวะปกติแล้วเราได้มีการจดลิขสิทธิ์ตรงนี้ไว้จดพาเทชินไ่เรียบร้อยแล้วนะครับลอกจากนั้นนอกจากเราเราทำให้คูเรนอยน์ของเราที่เรามาทําเป็นปิดพันออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถที่เรากินพวกเนี่ยมันสามารถแทบสอบเข้าสู่ร่างกายเป็นยังต้านยังจุษษดักเสได้นอกเหนือจากนั้นนะครับออมีงานวิจัยจอีกจํานวนมากมานะครับได้กล่าวถึงว่าสารสกัดจากจมูกถั่วเหลือง ในตัวเหลืองในหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับมันจะมีจมูกอยู่ตรงกลางจมูกตัวเหลืองตรงนี้นะฮะประโยชน์ของมันก็คือว่ามันจะมีสารกลุ่มไอโซฟลาวโวนค่อนข้างสูงเราก็สกัดสารไอโซฟลาโวนตัวนี้มารวมอยู่กับของตัวกระมิ้นชั้นนะครับทำให้ไอโซฟล e าวโวนตัวนี้มีฤทธิ์ออกฤทธิ์เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะครับเพราะไอตัวนี้มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับมีมีงานวิจัยนะครับที่เราเห็นเนี่ยฮะงานวิจัยว่าตัวนี้ไอไไฟโตเอสโตรเจนสามารถไปเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ เอาปลาสเซบโบคือคนที่ไม่ได้ใช้ไอตัวไอโซฟลาวนตัวนี้ลงมานะครับนอกนอจากนั้นในใน,ในผลพันธุ์ของเราตัวนี้เราก็รู้ว่าตัวแมกนีเซียมเนี่ยเป็นสารที่ดีเพราะมันช่วยลดการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อแต่ข้อจํากัดของมันคือการดูดซึมเป็นได้น้อยมากเพราะฉะนั้นเราจงเอาตัวแมกนีเซียมตัวนี้นะครับมาทําให้เป็นในรูปของคีเลตอะมิโนแอซิดแมกนีเซียมก็ทําให้การดูดซึมของแมกนีเซียมตัวนี้มันสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นจากองค์ประกอบที่เรามารวมกันทั้งหมด ทำให้ปิดพันเขารอในส่วนของไอเซอร์โคมาปวดนี้นะครับมันสามารถที่จะลดการอักเสบแล้วก็ทําให้เพิ่มความหลเแน่นของมวลกระดูกลดการออปวดเกร็งของกล้ามเนืนะ้อนาไปสู่ทําให้ผู้ป่วยหายจากการป่วย,ห,ย,ากการวยหรือบรรเทอาอการอักเสบได้อย่างเห็นผลในระยะเวลาั้งน,น,นอกเหนือจากนั้นตัวนี้นะครับยังดีต่อผู้ที่รับการผ่าตัดนะผ่าตัดเสร็จผู้ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดบางคนก็ผิดดผ่าตัดศัลยกรรมนะฮะอาจจะเป็นทําจมูกหรือศสรษะหน้าอ,อก จากการทดลองนะครับเอาไปใช้ตรงนี้ไปก็ทําให้แผลปาดตาบีแห้งเร็วขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เป็นสารตัวหนึ่งแล้วตัวนี้เป็นเป็นตัวหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ยกลังจะนําไปประกวดในงานนวัตกรรมที่ประเทศรัสเซียนะครับที่กรุงมอสโกในวันที่27มีนายนี้แล้วผมก็คาดว่า,า,วาลองน่าจะเด้ชนะเลิศรางวัลเหรียญทองกงลับมาอีกรางวัลครับ